วันที่ 17 มิถุนายน ทำอย่างไรจึงจะเอาจริงเอาจังได้ เช้าวันนี้พ่อเขียนบันทึกฉบับนี้ที่ห้องอบรม เมื่อพ่อไล่หยิบเอกสารที่เขียนด้วยลายมือพ่อมาดูทีละแผ่นละแผ่น พ่อก็มาเจอลายมือเขียนที่เขียนจ่าหัวเอาไว้ว่า ทำอย่างไรจึงจะเอาจริงเอาจังได้ พ่อหลับตาแล้วนึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ ในวันที่พ่อเขียนแผนภาพนี้ขึ้นมา พ่อเขียนขึ้นมาก็เพราะว่าพ่อรู้ว่าคน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ขาดการเอาจริงเอาจังถึงขั้นว่ายอมตาย แต่ทุกคนในกว่า 90% นั้นของคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากรวย อยากประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดกันทุกคน ซึ่งสำหรับพ่อแล้วเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ความฝันยังเป็นไปได้ง่ายกว่าเสียอีก ทำไมคนจำนวนมากขาดการเอาจริงเอาจัง เข้าทำนองว่าอยากสำเร็จแต่ขี้เกียจ อยากทำธุรกิจแต่ไม่กล้า จึงอยู่ในอาการหลอกตัวเองตลอดเวลา หลอกว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ และก็พรุ่งนี้จะทำ แต่ไม่รู้จะกี่พรุ่งนี้ก็ไม่เคยได้ลงมือทำสักที ที่พ่อเขียนเล่าพฤติกรรมและจิตใจของคนส่วนใหญ่ ที่ขาดการเอาจริงเอาจัง เป็นเพราะพ่อเองในอดีต ก็มีนิสัยและสันดานแบบนี้ พ่อเองถือได้ว่า เป็นนักผัดวันประกันพรุ่งตัวยง จนวันหนึ่ง เมื่อพ่อเกิดอาการเบื่อหน่ายกับนิสัยและสันดานเลวๆของพ่อเองอย่างถึงที่สุด พ่อจึงปฏิบัติยึดอำนาจตัวเอง พาตัวเองเดินไปในเส้นทางสายฝันของพ่อแบบกล้าๆกลัวๆแต่ก็จะเดิน ด้วยการปฏิวัติตัวเองของพ่อนี่แหละ พ่อจึงตกเข้าไปสู่สถานการณ์ของการถลำ ลูกคงแปลกใจแล้วสินะ ว่าถลำ ใช่ลูกถลำ ถลำคืออาการของคนที่ฝ่าความกลัวไปได้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ไม่ใช่ไม่เหลือความกลัว เป็นอาการที่กล้าลุยแต่ก็ยังกลัว อาการนี้เมื่อเดินไปเรื่อยๆความกลัวในใจก็จะลดน้อยลง สาเหตุที่มันลดน้อยลงไปเพราะภาวะตัวกูที่รู้สึกว่ากลัว จะค่อยๆหายไป ตามการเดินทางที่เต็มไปด้วยภารกิจ ทำให้จิตลืมนึกคิดถึงอาการมีตัวมีตน จิตได้ถอนซึ่งอุปทานความยึดมั่นถือมั่น เข้าสู่สภาวะไม่มีตัวตน ทำให้สมองหยุดใช้ความคิด และถูกจิตที่ถอนอุปทานเข้ากำกับสมองคลอดปัญญา เพื่อหาวิธีเดินไปสู่ความสำเร็จให้ได้ นี่เองเมื่อเดินไปเรื่อยๆตัวตนคนเดินทางก็จะหายไป ทำให้ความกลัวหายไป ลูกเห็นประโยชน์ของการถลำแล้วหรือยัง การถลำมีความสัมพันธ์และเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับการพัฒนาอาการเอาจริง เอาจังให้เกิดขึ้นกับชีวิต เพราะอาการถลำจะพาให้เราเอาจริงเอาจังอย่างยอมตายนั่นเอง และนี่คือแผนภาพที่พ่อเขียนเพื่อใช้อธิบายให้คนเรียนหนังสือกับพ่อรู้ว่าทำอย่างไรจึงเกิดอาการถลำได้ หรือทำอย่างไรจึงเกิดอาการเอาจริงเอาจังกับชีวิตได้ ลูกลองศึกษาดู